ด้วยความแตกต่างทางวัฒนธรรม ชาติพันธุ์ ศาสนา แม้กระทั่งการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ระหว่างไทยพุทธและไทยมุสลิม จึงทำให้หน่วยงานภาครัฐมีแนวคิดที่จะผสมผสาน สร้างความกลมกลืนโดยเฉพาะด้านการศึกษา ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญของการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ความเป็นไทย โดยมุ่งเน้นไปที่การจัดการระบบการศึกษาในโรงเรียน แม้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ชาวไทยมุสลิมจะปฏิเสธระบบการศึกษาที่รัฐบาลไทยได้พยายามหยิบยื่นมาให้ เพราะพวกเขามีความเชื่อมาตลอดว่า การศึกษาจะเป็นเครื่องมือที่มาถอนรากถอนโคน อัตลักษณ์ของชาติพันธุ์มาลายู หรือชาวไทยมุสลิม จนส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักเรียน ที่ต้องกลายเป็นผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาไป
แนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะยาว คือการวางรากฐานทางการศึกษา โดยอยู่บนพื้นฐานของการเคารพซึ่งความแตกต่างทางวัฒนธรรม ในเบื้องต้นนั้นรัฐได้พยายามจัดการศึกษาที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน นอกจากนี้รัฐยังพยายามชดเชยโอกาสของบรรดานักเรียนที่หล่นหายไปในความรุนแรงกว่าทศวรรษที่ผ่านมา
แต่กระบวนการดังกล่าวก็จำเป็นต้องทำไปพร้อมๆกับการพูดคุย เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างกัน ไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดกันได้อีก
ที่สำคัญที่สุดคือการศึกษา นะครับ ไม่ว่าการศึกษาในโรงเรียนการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ ดังนั้นเรารับรู้จากการศึกษาได้มากที่สุด ถ้าจัดการศึกษาแล้ว ได้ถ่ายทอดความรู้ได้ปลูกฝังความคิด ที่ดี ความคิดในการอยู่ร่วมกัน ความคิดในการเข้าใจคนอื่น ความคิดในการรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ความขัดแย้งก็จะไม่มี แต่ถ้าในกระบวนการจัดการศึกษาไม่เน้นสิ่งเหล่านี้ หรือบางแห่งบางส่วนใช้การศึกษา ไปเพื่อประโยชน์บางประการที่ไม่ถูกต้อง เด็กก็ได้รับรู้สิ่งเหล่านี้ นั่นคือเป็นการวางรากฐานความคิดของเด็กแล้ว นะฮะเพราะเด็กคือเกิดมาคือผ้าขาว ดังนั้น การจัดการศึกษาจะแก้ปัญหาเรื่องความไม่สงบได้อย่างยั่งยืน
จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า การศึกษานอกจากผู้เรียนจะได้รับความรู้จากทั้งในตำราและนอกตำรา การศึกษายังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะนำพาไปสู่สันติสุข ช่วยสลายความขัดแย้งและความรุนแรงที่ยังคงเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ อย่างน้อยๆก็เริ่มต้นที่ความรู้สึกไม่แบ่งแยกซึ่งกันและกัน บุษรินทร์แปรแนะข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน
วันนี้ท่านนายก